สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานตกลงเซ็นสัญญาสันติภาพที่สหรัฐอเมริกา นั่นคือสัญลักษณ์ของการหมดอำนาจของรัสเซียในคอเคซัสใต้แล้วครับ โดยทั้งสองตกลงในข้อตกลงถนนสันติภาพของทรัมป์โดยมีตุรกีอยู่เบื้องหลัง ซึ่งสินค้าด้านพลังงานจากทะเลแคสเปียน จะถูกส่งผ่านไปยังอาเซอร์ไบจานอาร์เมเนียเข้าสู่ตุรกีและขายไปยังยุโรป ไม่ง้อดินแดนรัสเซียแล้วครับ อีกทั้งสหรัฐอเมริกา อาร์เมเนีย อาเซอร์ไบจาน ยังมีโครงการที่จะส่งน้ำมันผ่านทะเลดำไปยังยูเครนอีกด้วย ซึ่งขณะนี้คลังน้ำมันส่วนใหญ่ในโอเดสซาเป็นสินทรัพย์ของอาเซอร์ไบจานถือหุ้นอยู่ด้วย ดังนั้น การโจมตีท่าเรือโอเดสซาจึงกระทบต่ออาเซอร์ไบจานที่ตอนนี้มีสถานะทางการทูตที่ย่ำแย่กับมอสโก ซึ่งการที่ทั้งอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานกลับมาญาติดีกัน มันทำให้นโยบายป้องกันประเทศ ทั้งสองหันไปหายุโรปและชาติอื่นที่จะออกห่างจากรัสเซียมากขึ้น โดยสหราชอาณาจักรได้ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรด้านอาวุธต่ออาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานซึ่งดำเนินการมาอย่างยาวนานกว่า สามสิบ ปี มาตรการคว่ำบาตรนี้ประกาศใช้ครั้งแรกในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยองค์การเพื่อความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรปหรือ โอ เอส ซี อี โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมสันติภาพและเสถียรภาพ มาตรการนี้ออกแบบมาเพื่อป้องกันไม่ให้อาวุธกลายเป็นคลังในการสนับสนุนข้อพิพาทในภูมิภาคนากอร์โนคาราบัก ความเคลื่อนไหวใหม่นี้สหราชอาณาจักรจะยกเลิกการห้ามส่งอาวุธให้กับอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานโดยสมบูรณ์ ซึ่งจะช่วยให้ความร่วมมือด้านความมั่นคง พัฒนาไปในบริบทที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และสนับสนุนให้ทั้งสองประเทศ ในการรับมือกับภัยคุกคามแบบเดิม และแบบผสมผสานจากรัฐอื่นๆ จะมีการเปิดสถานทูตครอบคลุมถึงความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ และการประชุมระดับรัฐมนตรีประจำปี เพื่อเสริมสร้างการเจรจาด้านการค้า ความมั่นคง และการป้องกันประเทศ นอกจากนี้อาเซอร์ไบจานยังส่งคณะผู้แทนกลาโหมไปเยือนเซอร์เบีย มีการลงนามเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือกันทางทหาร การหารือเกี่ยวกับการเสริมสร้างความสัมพันธ์หุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศระหว่างสองประเทศ ทั้งสองฝ่ายรับทราบว่าการเยือนและการพบปะกันดังกล่าว มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการเสริมสร้างความร่วมมือทางทหารระหว่างอาเซอร์ไบจานและเซอร์เบีย โดยเน้นย้ำถึงกิจกรรมและการฝึกซ้อมจำนวนมากที่ดำเนินการภายใต้กรอบแผนความร่วมมือทางทหารทวิภาคี ที่น่าสังเกตคือความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างอาเซอร์ไบจานและเซอร์เบีย แสดงให้เห็นถึงการทูตทางการป้องกันประเทศที่มีประสิทธิภาพ และมีส่วนสนับสนุนสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาครวมถึงนอกพรมแดนด้วย พูดง่ายๆก็คือ การจับมือร่วมกันป้องกันอิทธิพลจากรัสเซียมาเป็นตัวแปร และเพื่อเสริมสร้างการป้องกันทางอากาศ ปากีสถานได้ส่งเครื่องบินขับไล่ เจ เอฟ สิบเจ็ด Block ทรี ไปที่อาเซอร์ไบจานเพื่อเข้าร่วมการฝึกซ้อม Indus Shield Alpha ซึ่งได้รับการยืนยันจากกองทัพปากีสถานเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ความเคลื่อนไหวครั้งนี้เน้นย้ำถึงการกระชับความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศระหว่างอิสลามาบัดกับบากูภายใต้ข้อตกลงด้านเครื่องบินมูลค่า สี่จุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และคำมั่นสัญญาการลงทุนร่วมกันจำนวน สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเรื่องนี้มีความสำคัญเนื่องจากเชื่อมโยงกับแผนการเพิ่มทุนเครื่องบินรบที่กำลังดำเนินอยู่ของอาเซอร์ไบจาน และขณะนี้ยังมีโครงการที่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วด้วย บากูได้ทำสัญญาซื้อเครื่องบินแบบ เจ เอฟ สิบเจ็ด Block ทรี จำนวน สี่สิบ ลำ ภายใต้แพ็กเกจมูลค่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ประมาณ สี่จุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ พร้อมด้วยการลงทุนอีกมูลค่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่รัฐบาลปากีสถานประกาศผ่านช่องทางโซเชียล ในเชิงยุทธศาสตร์ การมาถึงของเครื่องบินแบบ เจ เอฟ สิบเจ็ด สัญชาติปากีสถาน ณ สนามบินอาเซอร์ไบจาน แม้เพียงเพื่อการฝึกบินก็ส่งสัญญาณหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกัน ชี้เห็นถึงการเร่งการทำงานร่วมกันระหว่างกองทัพอากาศของทั้งสอง ความคุ้นเคยกับการปฏิบัติงานจริงในฐานทัพ และการจัดการทางภาคพื้นดิน การทดสอบการสร้างเที่ยวบิน ขั้นตอนการบรรจุอาวุธ และการสื่อสารในสภาพแวดล้อมท้องถิ่นสำหรับภูมิภาคคอเคซัสใต้ ซึ่งกำลังเฝ้าระวังความสมดุลของกองกำลังทางอากาศอย่างใกล้ชิด ด้วยการจัดหาเครื่องบิน สี่สิบ ลำที่ขณะนี้อยู่ในสัญญา ซึ่งถือเป็นข้อตกลงการส่งออกที่ใหญ่ที่สุด ในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของปากีสถาน และทำให้อาเซอร์ไบจานกลายเป็นลูกค้าต่างประเทศรายสำคัญของเครื่องบินรุ่นนี้ การเติบโตของกองกำลังพลที่วางแผนไว้จะได้รับความสนใจอย่างใกล้ชิดจากทั้งประเทศเพื่อนบ้านและพันธมิตร เรียกว่าอาเซอร์ไบจานเอาจีนมาคานอำนาจรัสเซีย ขณะเดียวกันก็ดึงปากีสถาน ซึ่งกำลังเนื้อหอมเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกามาเป็นพวก ซึ่งสหรัฐอเมริกานั้นครับ เพิ่งประกาศขายขีปนาวุธแบบ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมแรม ซี แปด พิสัย หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ให้กับปากีสถาน และยังลงทุนผลิตแร่หายากกับปากีสถาน ซึ่งเป็นการดำเนินการที่เสี่ยงที่จะผิดใจกับมหาอำนาจอย่างจีน ขณะเดียวกัน เงินทุนการพัฒนาอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ ร่วมกับปากีสถาน สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ยังเป็นการส่งเสริมตุรกีที่มีฐานการผลิตเครื่องบินรบยุคที่ หก แบบคานในปากีสถาน ซึ่งจะทำให้อาเซอร์ไบจานเข้าไปมีผลประโยชน์กับโครงการนี้ เนื่องจากเดิมทีตุรกีกับอาเซอร์ไบจานก็มีความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศอยู่แล้ว โดยตุรกีเป็นผู้สนับสนุนโดรนแบบเบรักตา ที บี สอง ให้กับอาเซอร์ไบจานไปรบในนากอร์โนคาราบัก จนทำให้กองพันรถถังของอาร์เมเนียละลายทั้งกองพัน แถมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของรัสเซียก็ทำอะไรไม่ได้ นั่นจึงถือเป็นการตัดสินใจของบากูอันแสนชาญฉลาดของอาเซอร์ไบจานที่จะมีทั้งจีน ปากีสถาน ตุรกี อังกฤษ และสหรัฐอเมริกามาเป็นพวก นี่ยังไม่นับฝรั่งเศสอีกนะครับ ที่จะอยากขายอาวุธให้กับบากู เช่นเครื่องบินรบแบบลาฟาลเป็นต้น ขณะเดียวกันอาร์เมเนียก็หันไปพึ่งเครื่องบินรบของอินเดียแบบซู สามสิบ เอ็ม เค ไอ และส่งซู สามสิบ ของตนจำนวน สี่ ลำ ที่รัสเซียส่งมอบมาแต่ตัวเครื่องบินไม่มีอาวุธ ไปอัปเกรดเพื่อใช้อาวุธของอินเดีย เรียกว่าภูมิภาคนี้ รัสเซียเริ่มจะหมดอำนาจครับ จากอะไรหรือครับ ก็เพราะจากสงครามในยูเครนนี่แหละครับ โดยการเริ่มต้นหันไปพึ่งพาชาติอื่น นอกจากรัสเซียดังกล่าว อีกหน่อย ชาติที่ขายน้ำมันผ่านทะเลแคสเปียน เช่นคาซัคสถาน เติร์กเมนิสถาน ก็จะหันมาขายน้ำมันผ่านบากู เนื่องจากต้องการหลีกเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตร และในที่สุดยุทธศาสตร์ปิดล้อมรัสเซียก็จะสมบูรณ์ โดยไม่ต้องให้ชาติบริเวณนี้มาเป็นสมาชิกนาโต้ด้วยซ้ำครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ